เช็คด่วนค่ะสำหรับท่านที่มีอาการ
พี่อะมีเบาหวานน้ำตาลสะสมอะค่ะสูงถึงระดับ 7 แล้ว แล้วก็ไขมันในเลือด 230 พี่ทานหลังอาหารเช้า 1 เม็ดแล้วก็พี่ทานก่อนนอน 1 เม็ดรู้สึกว่าเริ่มดีขึ้น แล้วก็ทานแบบนั้นนะเรื่อยมา 3 เดือน พอหลังจาก 3 เดือนพี่รู้สึกพี่เริ่มหลับแล้วแล้วหลับก็คือเริ่มหลับสนิท
คุณแม่มีอาการป่วยเป็นเส้นเลือดสมองตีบนะคะก็ประมาณ 2 ปีแล้ว ก่อนเริ่มทานนะคะคือมีภาวะความดันที่ค่อนข้างสูง ก็คือวัดได้ประมาณ 130ถึง140หลังจากที่เราแบบเริ่มปรับมาทานตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยก็คือความดันค่อยๆลดลงเหลือประมาณ 90ถึง100
เป็นไมเกรนนะคะก็ทานยาคุณหมอเนี่ย4 ชั่วโมงก็ไม่หายพอทานแล้วอะค่ะก็เห็นผลตั้งแต่กล่องแรกเลยก็คือแบบอาการมันเป็นหนักๆอะก็ดีขึ้นมากอะค่ะค่ะแล้วก็ส่วนเรื่องของความดันก็ลดลงตามลำดับจาก150ก็ลงมาเหลือ120
ก่อนเริ่มทานนะคะ มีอาการยังไงบ้างคะ
ค่ะก่อนเริ่มทานเนี่ยเป็นโรครูมาตอยด์ชนิดเดินไม่ได้แล้วค่ะยกแขนไม่ได้แล้ว แล้วก็มีภาวะหยุดหายใจ 38 ครั้งต่อชั่วโมงต้องใช้ sleep pad นอน เพราะว่ามีภาวะที่เคยไม่หลับมาถึง 72 ชั่วโมง คือไม่มีความง่วงเลย แต่ร่างกายอยากหลับ คือเป็นแบบนี้มา 3 ปี
การใช้ Sleep Pack ก็คือเพื่อ
เพื่อหมอบอกว่าอาการนี้อาจจะเป็นเส้นเลือดตีบได้ ค่ะ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ประกอบกับภาวะที่พี่อะมีเบาหวานน้ำตาลสะสมอะค่ะสูงถึงระดับ 7 แล้ว แล้วก็ไขมันในเลือด 230 แต่ว่าน้ำตาลเนี่ยหมอให้ดูแลตัวเองยังไม่ให้ยา
ค่ะ ก็คือในส่วนของอาการเบื้องต้นที่คุณปิ๋วเล่าให้ฟังเนี่ย จริงๆก็เป็นเกิดจากระบบเลือด ก็คือเลือดไปเลี้ยงระบบสมองได้ไม่เพียงพอนะคะ แล้วก็แต่ว่าหลังจากในช่วงของการเริ่มทาน
ค่ะ
KO ตัวเนี้ยค่ะ เป็นยังไงบ้างอะคะ
ค่ะ ช่วง 1 เดือนแรกก็คือพี่ทานหลังอาหารเช้า 1 เม็ดแล้วก็พี่ทานก่อนนอน 1 เม็ดพี่ก็ว่าดีขึ้น
ค่ะ
รู้สึกว่าเริ่มดีขึ้น แล้วก็ทานแบบนั้นนะเรื่อยมา 3 เดือน พอหลังจาก 3 เดือนพี่รู้สึกพี่เริ่มหลับแล้ว แล้วหลับก็คือเริ่มหลับสนิท เพราะว่าก่อนหน้านี้คือเราหลับแต่เราหลับไม่สนิท แต่พอเราทาน KO เราสามารถที่จะมีความง่วงในระดับ 5 ทุ่มถึงเที่ยงคืนได้ละ แล้วก็สามารถว่าเราเคยไม่สามารถตื่นนอนตอน 7 โมงได้ แต่เราตื่นนอนตอน 7 โมงได้ หลังจากที่เราทาน KO มา
ก็คือกลไกการทำงานของสมองเริ่มปรับสมดุลมากขึ้นนะคะ
เริ่มปรับสมดุลค่ะ
ระบบหัวใจก็สามารถที่จะสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงที่
ค่ะ
สมองได้ดีขึ้นแล้วตอนนี้จากตอนแรกนะคะ
อ๋อ
ที่คุณปิ๋วบอกว่าเป็นรูมาตอยด์เดินไม่ได้ แต่ปัจจุบันเป็นยังไงบ้างคะ
เดินได้จากนั่งไม่ได้นั่งได้ค่ะแล้วตอนช่วงที่ว่าเป็นรูมาตอยด์กับนอนไม่หลับขอบตานี่คือดำมากคือเนื้อตามข้อดำมากตอนนี้เริ่มจางลง
คะ เนื้อ รับประทานยังไงบ้างคะ
ตาหลังอาหารเช้า 2 เม็ดไปเลยแล้วก็ก่อนนอน
ค่ะ
2 เม็ด แต่พอหลังจากที่ทานแบบนี้รู้สึกว่าหน้าสดใสขึ้นกว่าทานเม็ดเดียว
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณปิ๋วมากนะคะที่
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
แบ่งปันประสบการณ์เป็นวิทยาทานให้กับผู้ชมท่านอื่นๆ เพื่อจะได้ใช้วิธีในการดูแลสุขภาพแบบธรรมชาติบำบัดค่ะ เราจะมาติดตามนะคะ ผลลัพธ์ที่คุณเอื้อยซื้อผลิตภัณฑ์ KO ให้คุณแม่รับประทานนะคะ
ค่ะ
ซึ่งคุณแม่ของคุณเอื้อยนะคะ ก็คือมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเส้นเลือดตีบที่สมองนะคะ ยังไงเนี่ยเดี๋ยวคุณเอื้อยลองเล่าประสบการณ์นะคะ ว่าหลังจากที่คุณแม่ก่อนที่จะรับประทาน KO เนี่ย
ค่ะ
คุณแม่มีอาการอย่างไรบ้างคะ
ค่ะก็คือก่อนหน้านี้คือคุณแม่มีอาการป่วยเป็นเส้นเลือดสมองตีบนะคะก็ประมาณ2ปีแล้วค่ะแล้วก็ตอนที่ก่อนเริ่มทานนะคะคือมีภาวะความดันค่อนข้างสูงก็คือวัดได้ประมาณ130ถึง140ค่ะแล้วก็พอหลังจากที่เราแบบเริ่มปรับมาทานตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยก็คือความดันค่อยๆลดลงเหลือประมาณ90ถึง100
คือใช้ระยะเวลาประมาณเท่าไหร่คะ
ถ้าเริ่มทานตัว KO จริงๆเนี่ยก็คืออยู่ในระยะประมาณ 2-3 เดือน
ค่าความดันของคุณแม่คุณเอื้อยก็คือลดลงมาอย่างชัดเจนนะคะ
ค่ะ
แล้วในส่วนของการที่เป็นเส้นเลือดตีบเนี่ยโดยปกติคนกลุ่มนี้ก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของอาการชานะคะ มือแขนขาอ่อนแรงนะคะ
ค่ะ
ก็คือกึ่งที่จะเป็นอัมพฤกษ์นะคะ แต่ในส่วนของคุณแม่เองเนี่ยก็คือเป็นผู้ป่วยติดเตียงอยู่แล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
หลังจากรับประทาน KO ไป 3 เดือนเป็นยังไงบ้างคะ
ก็หลังจากที่ทานไปก็คือเหมือนกับตอนนี้ก่อนหน้าที่ทานก่อนนะคะคือจะ ผิวพรรณเนี่ยค่อนข้างคล้ำนิดนึงเพราะว่าระบบเลือดด้านในน่าจะไม่ค่อยดีนะคะแล้วก็แต่ว่าหลังจากที่เราเริ่มทานไปแล้วเนี่ยคือหน้าตาผิวพรรณดีขึ้นแล้วก็หน้าตาสดใสขึ้นเดิมเนี่ยเหมือนกับยังยกแขนหรือว่าขยับขาข้างแต่ละข้างเนี่ยยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ก็หลังจากที่เราเริ่มทานไปแล้วเนี่ยก็คือสามารถยกแขนได้สูงขึ้นแล้วก็ขยับแขนแล้วก็ขยับขาได้บางส่วน
ปัจจุบันนะคะ คุณเอื้อยเองยังให้คุณแม่รับประทานยาคุณหมออยู่ด้วยไหมคะ
อ๋อถ้าเป็นยาของคุณหมอค่ะคือตอนนี้ จะบอกว่าได้หยุดยาที่เป็นแผนปัจจุบันทั้งหมดแล้วแล้วก็มาใช้ผลิตภัณฑ์ของที่ดีเน็ตเวิร์ก 100% เลย
อ๋อค่ะ
ค่ะแนะนำนะคะสำหรับท่านที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องระบบหลอดเลือดแล้วก็เกี่ยวกับระบบ ประสาทนะคะก็แนะนำให้ใช้ผลิตภัณฑ์ KO นะคะเพราะว่าตัวนี้เป็นสารสกัดจากธรรมชาติจริงๆนะคะหลายๆท่านอาจจะมองหาว่า มีผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับธรรมชาติตัวไหนที่จะมาช่วยบำบัดนะคะก็คือตัวนี้แนะนำ KO เลยค่ะอันนี้เป็นผู้ใช้งานจริงๆแล้วก็เห็นผลจริงนะคะก็แนะนำเลยค่ะ
ขอบคุณคุณเอื้อยมากนะคะสำหรับการแบ่งปันผลลัพธ์นะคะ เพื่อให้กับผู้ชมทางบ้านนะคะ ที่ยังรังเลสงสัยว่าเอ๊ะทานแล้วจะดีจริงไม่ดีจริงนะคะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณเอื้อยมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ คุณเกียร์ปิยดานะคะ
สวัสดี
ก็มาติดตามผลการรับประทาน KO นะคะ
ค่ะ
ทานต่อเนื่องมาประมาณ 3 เดือนนะคะ
ใช่ค่ะ
จะให้คุณเกียร์ช่วยแบ่งปันผลลัพธ์นะคะ ไม่ทราบว่า ก่อนที่จะเริ่มรับประทานนะคะมีอาการอย่างไรบ้างคะ
ค่ะก็จะมีเป็นไมเกรนน่ะค่ะก็ทานยาคุณหมอเนี่ย4ชั่วโมงก็ไม่หายคือแบบลุกขึ้นมาเนี่ยแบบปวดเบ้าตาแทบจะเดินไม่ได้
อืม
ก็เลยไปซื้อบางทีก็ไปซื้อยาจากร้านขายยามากินก็ไม่ดีขึ้นก็เลยมีเพื่อนแนะนำอะค่ะให้ทานตัวนี้พอทานแล้วอะค่ะก็เห็นผลตั้งแต่กล่องแรกเลยก็คือแบบอาการมันที่เป็นหนักๆอะก็ดีขึ้นมากอะค่ะค่ะแล้วก็ส่วนเรื่องของความดันก็ลดลงตามลำดับจาก150ก็ลงมาเหลือ120ซึ่งใช้ระยะเวลาในการทานก็ไม่มากเลยค่ะกล่อง2กล่องแรกอะค่ะก็เริ่มดีขึ้นเริ่มเห็นผลว่ายาที่เคยคุณหมอให้มาเราก็ไม่ค่อยได้กินยาของคุณหมอแล้วอะค่ะ
ทานยังไงบ้างคะในส่วนของการทาน เคโอ
ก็แรกๆเลยอะค่ะก็จะเริ่มทาน เช้า1เม็ดแล้วก็ก่อนนอน1เม็ดนะคะก็มีมาช่วงเดือนที่3อะค่ะเริ่มทานเป็นมื้อละ2เม็ดเนื่องจากว่าเราอยากสุขภาพดีแบบเร็วๆอย่างเงี้ยค่ะก็คือให้มันได้ผลที่ดีมันไม่ทรมานน่ะค่ะพอทานแล้ว
ค่ะ
มั่นใจ
ก็คือในส่วนของคุณเกียร์เองเนี่ยจากที่เคยเป็นไมเกรนนะคะปวดศีรษะแล้วก็ทานยาทุกๆ4ชั่วโมงนะคะปัจจุบันเนี่ยพอมารับประทานในส่วนของ
ค่ะ
เคโอ นะคะประมาณสัก2กล่องนะคะก็คือเริ่มมีอาการดีขึ้นปัจจุบันคุณเกียร์เนี่ยก็ทานต่อเนื่องมาประมาณ3เดือนนะคะก็คือในส่วนของการเป็นไมเกรนก็หายไปนะคะไม่ต้องรับประทานยาจากคุณหมอแล้วนะคะแล้วก็ยังได้ผลลัพธ์ในเรื่องของเกี่ยวกับความดันสูงด้วยนะคะค่าความดันนี่คือได้ตรวจวัดด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ตรวจวัดค่ะตอนนี้ก็ลดลงมาเหลือเป็น120ค่ะ
ค่ะ ค่ะจากเท่าไหร่คะลด
จากที่ตอนแรกเลยอะ150ค่ะ
จาก150ค่าความดันนะคะลดลงมาเหลือ120นะคะสำหรับการทานต่อเนื่องประมาณ3เดือนก็เห็นผลลัพธ์การเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนขึ้นแล้วคุณเกียร์มีได้ผลลัพธ์ด้านอื่นๆอะไรบ้างคะนอกจากเรื่องของไมเกรนดีขึ้นนะคะปวดหัวลดลงนะคะแล้วก็ความดันลดลงคอเลสเตอรอลลดลงมีผลลัพธ์ด้านอื่นๆอะไรบ้างคะ
ด้านอื่นๆก็จะเช่นแบบว่าเวลาตื่นขึ้นมาเนี่ยจะไม่รู้สึกแบบเหมือนเราอดนอนอย่างเวลาเรานอนดึกเงี้ยค่ะตื่นขึ้นมาจะสดชื่นก็สามารถแบบทำงานได้ปกติอะค่ะไม่มึนหัวไม่ปวดหัว อีกเลยอะค่ะ
นะคะแล้วก่อนหน้านี้เห็นบอกว่ารับประทาน
ค่ะ
เคโอ แล้วช่วยให้น้ำหนักลดลงด้วยหรือคะ
ใช่ค่ะ
เอ๊ะลดลงจากเดิมน้ำหนักเท่าไหร่คะ
จากเดิมก็จะอยู่ประมาณ85กิโลนะคะตอนนี้ก็ลดลงมาเหลือประมาณ
ค่ะ
83
เหลือ 83 กิโลก็คือลดแบบเป็นธรรมชาตินะคะก็คือ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ดูแลจากระบบภายใน
ค่ะ
นะคะ ก็คือส่งผลได้อย่างชัดเจนนะคะ
ค่ะ แนะนำคนที่นะคะเป็นไมเกรนนะคะก็หนักๆเลยที่บางคนทานยาหมอแล้วไม่เห็นผลนะคะแล้วก็มีความดันแนะนำทานตัวนี้มั่นใจในผลิตภัณฑ์ตัวนี้มากค่ะแล้วก็จะทานต่อเนื่องเรื่อยๆอะค่ะเพื่อเป็นการที่แบบว่าดูแลสุขภาพอย่างต่อเนื่องอะค่ะ
ขอบคุณสำหรับคุณเกียร์ที่มาแบ่งปันนะคะ ข้อมูลเป็นวิทยาทานให้กับผู้ชมท่านอื่นๆนะคะ ที่ยังลังเลสงสัยว่าเอ๊ะทานแล้วจะดีจริงไหมนะคะ หรือได้ผลจริงหรือเปล่านะคะ ตรงนี้ก็ได้เสียงตอบรับนะคะ หรือการแบ่งปันจากคุณเกียร์ในเรื่องของอาการไมเกรนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของความดันสูงและการลดคอเลสเตอรอลในเลือดก็เห็นผลลัพธ์อย่างชัดเจน ต้องขอขอบพระคุณคุณเกียร์ด้วยค่ะ
ท่านที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบเลือดครูจะแนะนำทาน KO 1-2 แคปซูลนะคะ แค่นี้ก็จะช่วยให้ระบบเลือดของท่านไหลเวียนดีนะคะทำให้อาการที่ท่านเป็นอยู่ลดน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดเจนค่ะ KO นะคะ 1 กล่องมี 30 แคปซูลค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อได้ที่ครูจาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 083-189-5668 083-189-5668 ครูจายินดีให้คำปรึกษาและคำแนะนำนะคะสำหรับทุกๆท่านเลยค่ะ